วันนั้นก็มีเครื่องเดียวผมมีหลักฐานยืนยันว่าเขามีเครื่องเดียว2ซิม
แต่เรื่องนี้ผมว่าตำรวจน่าจะมีการตรวจสอบแล้วแหละว่า
แค่นี้ก็เพี้ยนแล้วท่านก็ผิดแล้ว เขาบอกว่ามันจะไม่ตรงกันหรือตรงกันหรือไม่ตรงกันเลยเนี่ยไทม์ไลน์นั่นน่ะมันเป็นสิ่งของชุดสืบสวนก็จะทำหน้าที่อะไรของเขาไป
เราก็ทำไปตามกฎหมายตามพยานหลักฐานเรามีแค่ไหนเราก็ทำแค่นั้น เราก็มีมากถ้าเรามีมากกว่านี้เราก็อยากให้มีแต่มันทำมาก็เป็นอย่างนี้
ผมไม่เคยไปก้าวก่ายไม่เคยไปวุ่นวายเขาหรอก
ใช้คำว่า เฮ้ยนั่งลงไอ้นักโทษ
ไปเตือนสติเขาไปบอกเขาว่า
ไม่เป็นไร
อย่าดึงครับอย่าดึง ไปครับอย่าดึง ให้ปล่อยครับมือท่านปล่อยด้วยขออนุญาตครับปล่อยด้วยครับ
ท่านอย่าดูแค่ทีละช็อตสามช็อต ท่านเห็นภาพภาพหนึ่งเนี่ย มันไม่เหมือนท่านเห็นวิดีโอทั้งเรื่อง นะครับมีบทเรียนในอดีตเยอะแยะเลย ที่คนเราตัดสินกันด้วยภาพภาพเดียวแต่พอดูทั้งภาพมันไม่ใช่ครับ
ที่ 11 พฤษภาคมปีที่แล้ววันที่น้องชมพู่หายตัวไปคือตำรวจบอกว่าคนร้ายได้เดินผ่านสวนยางตรงข้ามบ้านลุงพลไปทางบ้านของน้องชมพู่แล้วก็พยายามล่อลวงน้องชมพู่ให้ตามขึ้นไปฮะมีการตั้งข้อสังเกตว่าระหว่างที่คนร้ายพาน้องชมพู่ไปเนี่ยมีการใช้มืออุดปากน้องจนทำให้น้องหมดสติก่อนที่จะนำตัวน้องขึ้นไปปล่อยทิ้งไว้ตรงจุดที่พบแหวนครับที่ห่างจากสวนยางพาราฝั่งตรงข้ามบ้านลุงพลขึ้นไปฮะจากการสืบสวนที่ผ่านมาครับมีการนำสุนัขตำรวจของหลายหน่วยงานเข้ามาร่วมค้นหาพยานหลักฐานก็พบบอกว่าสุนัขตำรวจของ3หน่วยงานรวมไปถึงปลาส้มหมาของน้องชมพู่เนี่ยครับได้ดมกลิ่นจากบ้านพักแล้วไปหยุดตรงจุดที่พบแหวนทั้ง 3-4 ตัวที่ว่านี้เลยฮะ
คือตอนที่ขึ้นรถน่ะ ตอนในระหว่างที่หลังจากรู้ว่าน้องชมพู่ไม่เห็นเสร็จปุ๊บก็ให้แฟนเนี่ยโทรไปหา พ่อแม่เขาให้เขาเข้ามาหาเพราะลูกเขาจะรู้ว่าลูกเขาไปเล่นที่ไหนยังไงเพราะเขาเลี้ยงเขาเองไงบอกพ่อแม่เขาเสร็จปุ๊บก็เลยบอกไปเรารีบไปส่งพระ
12 พฤษภาหลังจากชมพู่หายไปแล้วลุงไปไหนต่อ
6 โมงเช้าค่ะลุงขับรถไปรับหมอธรรมที่จังหวัดร้อยเอ็ดตอนนั้นขับรถไปพร้อมกับป้าสมพรซึ่งเป็นภรรยาเรื่องนี้ป้าสมพรยืนยันนะคะขับรถจากมุกดาหารไปร้อยเอ็ดด้วยกันจริง6 โมงเช้าออกจากบ้านเวลาเที่ยงตรงกลับมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดตอนนั้นก็กลับมาปรากฏว่าหลานยังหาไม่เจอก็ไปช่วยกันค้นหาชมพู่ที่สวนยางพาราซึ่งในระยะเวลาช่วงเที่ยงของวันที่ 12 มีคนบอกว่าเฮ้ยเห็นเด็กคล้ายๆชมพู่อยู่ที่ห้างในจังหวัดสกลนครเรื่องนี้ถามคุณแม่ชมพู่คุณสาวิตรีแม่ก็ยืนยันว่าหาน้องด้วยกันค่ะ
แสดงว่าลุงอันนี้บ่ายลุงไปไหนอีก
พอมีคนบอกว่าเห็นเด็กอยู่ที่ห้างลุงก็เดินทางไปหาชมพู่ที่จังหวัดสกลนครตอนนั้นน้องแจนกับชาวบ้านเนี่ยนั่งรถไปด้วยเราก็ถามน้องแจนว่าไปจริงไหมแจนบอกไปจริงเพราะว่ามีคนมาบอกว่าเนี่ยเห็นเด็กคล้ายๆชมพู่จนกระทั่งขับรถไป
ที่น้องชมพู่เสียชีวิต จากการสอบปากคำแพทย์ผู้ชันสูตรได้มีความเห็นว่าได้ประเมินจากสภาพการเน่าของศพที่พบว่าอวัยวะภายในเริ่มเน่าอย่างชัดเจน และพบว่ามีหนอนแมลงวันขนาดเป็นมิลลิเมตรไปจนถึงขนาดเซนติเมตรชอนไชอยู่บริเวณปากรูจมูกและซอกคอของน้องชมพู่ น้องชมพู่จึงน่าจะเสียชีวิตในระหว่างวันที่ 12 พฤษภาเวลา 14:30 น.ไปจนถึงวันที่ 13 พฤษภาเวลา 14:30 น.เป็นห้วงเวลา 24 ชั่วโมง และจากการสอบปากคำนักกีฏวิทยาที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับหนอนและแมลง ได้ให้ความเห็นว่าหนอนที่อยู่ในศพของน้องชมพู่ในวันที่แพทย์ทำการผ่าชันสูตร เน้นนะครับ ในวันที่แพทย์ทำการผ่าชันสูตรในวันที่ 15 มิใช่วันที่ 14 พฤษภาวันที่พบศพ นักกีฏบอกว่าหนอนนั้นเนี่ยอยู่ในระยะที่ 3 ซึ่งเป็นระยะสุดท้าย จึงได้วิเคราะห์ว่าน้องชมพู่น่าจะเสียชีวิตมาอย่างน้อย 3 วัน ซึ่งเมื่อนับย้อนหลังไปช่วงเวลาดังกล่าวก็จะอยู่ในช่วงเวลาวันที่ 12 พฤษภาซึ่งอยู่ในห้วงเวลาเดียวกันกับที่แพทย์ผู้ชันสูตรได้สันนิษฐานไว้ และจาก การสืบสวนของเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนได้จำลองการเน่าของเนื้อหมูเพื่อเปรียบเทียบระยะเวลาการเติบโตของหนอนบริเวณดังกล่าว จึงพบว่าบริเวณจุดพบศพบนภูเหล็กไฟจะมีอัตราเร่งในการเน่ามากกว่าปกติ เพราะบริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิและความชื้นสัมผัสที่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์มากกว่าด้านล่าง และจากการนำหนอนที่จำลองได้ไปส่งตรวจพิสูจน์พบว่าเป็นแมลงวันหัวเขียวชนิดเฮมิไพเรเลีย ซึ่งการเจริญเติบโตของหนอนดังกล่าวจะมีความยาวเข้าสู่ระดับเซนติเมตรตั้งแต่วางไข่เป็นเวลา 33 ชั่วโมง ซึ่งวิเคราะห์จากการทดลองนี้แล้วน้องชมพู่จะเสียชีวิตอยู่ในช่วงเช้าของวันที่ 12 ไปจนถึงช่วงบ่ายของวันที่ 13 ซึ่งก็สอดคล้องกับการสันนิษฐานของแพทย์ผู้ชันสูตร จึงเชื่อได้ว่าน้องชมพู่น่าจะเสียชีวิตอยู่ในช่วงเวลาวันที่ 12 พฤษภาเวลาประมาณ 14:30 น.ไปจนถึงวันที่ 13 พฤษภาเวลา 14:30 น.เป็น
มาที่บ้านช่วงเย็น5 โมงเย็นลุงบอกว่าตอนนั้นกลับมาตามหาหลานต่อโดยจุดที่ไปค้นหาคือขึ้นภูเหล็กไฟค่ะตอนนั้นมีชาวบ้านชื่อว่าลุงคล้ายไปด้วยกันถามว่าจุดที่ไปไปตรงไหนลุงบอกมันมีข้อมูลคือหมอธรรมเขามาบอกว่ามันมีจุดที่อยู่ตรงภูเหล็กไฟแถวแถวอ่างกบก็เลยเดินขึ้น
ถามว่าเดินไปเองได้ไหมตรงจุดนั้นจะต้องออกจากบ้านกกอกไปประมาณเกือบ1 กิโล
วันที่ 12ถ้าเป็นตอนหัวค่ำเนี่ยผมขึ้นภูเหล็กไฟกับคุณคล้ายกับนายสัตยาปู่ฝ้ายครับขึ้นไปหลังภูเหล็กไฟเลยครับแล้วก็ลงมาประมาณ3 ทุ่มลงมาก็เจอชาวบ้านเขาหากันในหมู่บ้านนะครับเขาหากันจนถึงเที่ยงคืนเกือบตีหนึ่งนู่นแหละครับถึงได้เลิกหากันครับ
ครับ ลุงครับตอนที่ลุงไปพบศพน้องหรือว่ามีคนไปเห็นรองเท้าตอนแรกที่บอกลุงมาเนี่ยรองเท้ามันไม่ได้วางอยู่คู่กันถูกไหมฮะมันกระจัดกระจายแล้วเขาหยิบมาวางคู่กันถูกไหม
ใช่ครับตามที่ยายตุ่นแกบอกว่า รองเท้ามันกระจายกันอยู่ครับแต่ที่เป็นข่าวออกไปก็คือแกหยิบมาวางบนโขดหินครับ
ครับ
ตำรวจก็ถามหมดแล้ว
ครับ
ว่ามันเกี่ยวข้องไงเพราะผมไม่อยากถามเลยมันจะเสียรูปคดีแต่เราดูจากสภาพของที่จุดที่น้องเนี่ยอย่างภาพอย่างเงี้ยผมไม่เชื่อว่าน้องเดินไป
ครับ ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยน้องเดินไปไม่ได้
ครับลุงเอาเองได้ไหม
ถามว่าเดินไปเองได้ไหมตรงจุดนั้นจะต้องออกจากบ้านกกอกไปประมาณเกือบ1 กิโลแล้วก็ถึงจะไปตรงทางที่เดินสบายได้เนี่ยไปได้แต่ถ้าถึงพอออกจากบ้านเนี่ยเราต้องคิดก่อนว่าใครจะพาน้องออกจากหมู่บ้านกกอกไปยังจุดที่จะสามารถขึ้นได้ง่ายๆซึ่งถ้าเมื่อไปถึงจุดที่ขึ้นง่ายๆเนี่ยค่ะพี่หนุ่มมันเป็นทางเหมือนเป็นทางเกวียนนะคะชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าในพานนะคะเล่าให้เราฟังว่าเป็นทางเกวียนมันเลยเดินได้สบายไม่ได้ชันแล้วก็โขดหินไม่ได้เยอะเหมือนทางที่อยู่หลังบ้านน้องอะค่ะ
ครับ แต่มันต้องผ่านจากบ้านน้องไปตรงจุดนั้นคือกิโลหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ถูกไหมน้องถ้าน้องจะเดินจากบ้านไปตรงนี้กิโลหนึ่งแล้วเดินขึ้นเขาสบายกว่าเป็นไปได้ไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะสบายกว่าแล้วก็แต่ว่าทางนี้นะคะมันสามารถลงมาแล้วทะลุตรงสวนยางตรงที่กระท่อมตรงนี้ค่ะสามารถลงได้
ตรงสวนยางตรงนั้นพอเชื่อมต่อเป็นถนนตรงนั้นเป็นบ้านใครฮะ
100 เมตรก็บ้านลุงพลนะคะ300 เมตรก็บ้านน้องชมพู่ค่ะ
ลุงพลครับ ลุงพลก็เป็นบ้านลุงแล้วเนี่ย
ครับ
ลุงกังวลใจไหมฮะ
ไม่ครับเพราะว่าบ้านหลังนั้นมันจะเป็นของเสี่ยวเจยครับ
ลุง
ทำไมลุงพลต้องพูดอย่างนี้แล้วทำไมลุงพลรู้ได้ยังไงและคนตัวที่ลุงพลคิดว่ามีเนี่ยมีตัวตนไหม
เขามีตัวตนไหมคนนั้นนะลุงตรงนี้คือมันมีเรื่องของความน่าสงสัยตรงนี้ขอโทษผมไม่ได้สงสัยนะหมายถึงแบบบางส่วนเขาสงสัย
ที่บอกว่าเป็นชายอายุประมาณ30 ปี
ครับครับพี่หนุ่มคุยกับผมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็วันที่ผมพูดออกไปก็คือก่อนหน้าวันที่จะเจอน้องอ่ะผมได้มีโอกาสปรึกษากับพ่อแม่เขานะครับว่าเขาสงสัยใครในหมู่บ้านบ้างซึ่งพ่อแม่เขาก็มีคนสงสัยในหมู่บ้านอยู่แต่เราไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นคนคนนั้นไหมที่ผมพูดออกไปก็คือหมายถึงลักษณะว่าเราได้คุยกันก่อนหน้าครับ
จากนั้นยังไงต่อครับ
ก็พอดีมีเด็กอยู่ ที่เล่นอยู่ข้างบ้านนะครับเขาบอกว่าปรากฏเห็นมีผู้ชายสองคนเนี่ยลุกลี้ลุกลนเหมือนกับวิ่งไปคนละทางนะครับแต่เด็กเขาไม่ระบุได้ว่าเป็นการอุ้มตอนนั้นนะตอนนั้นนะครับ
ครับ
ก็เลย ไม่คิดว่าเหตุการณ์นั้นวันนั้นจะเป็นชนวนทำให้หลานผมเสียชีวิตในวันนี้ครับ
ก็คือมีคนเห็น
ไม่ได้ครับเห็นบอกว่าใส่เสื้อสีส้มแขนยาวแต่มองไม่เห็นหัว
ฮะ
แต่มองไม่เห็นหัวเห็นน้องเขาบอกว่าไม่เห็นหัวผมก็เลยสันนิษฐานว่าคือจะกลับก็กลับไม่ได้แล้วตอน แต่ก็พยายามที่จะไปส่งพระก่อนแล้วค่อยกลับมา คนที่อื่นมาแต่เคยมีพ่อแม่เขาเคยพูดให้ผมฟังนะครับว่ามีคนแปลกก่อนน่าจะเกิดเหตุจะ มีคนแปลกหน้าเข้ามาในหมู่บ้านแต่ขี่รถ กระบะกันมา แล้วก็ไปตรงกับกรณีที่คนที่มีสวนยาง
ครับผม ลุงฮะอีกคำถามหนึ่งลุงอย่าว่าผมนะผมถามแบบตามเนื้อผ้านะลุงจะได้แบบหมดข้อสงสัยเดี๋ยวคนจะมาด่าผมอีกว่าผมไปถามลุงพลอย่างนี้ได้ยังไงลุงพลผมถามอีกเรื่องหนึ่งทำไมลุงพลถึงไปเห็นสภาพของน้องตรงนั้นน่ะทำไมลุงพลถึงไม่ฉุกคิดมาก่อนเฮ้ยหลานกูถูกข่มขืนหรือเปล่าวะเพราะว่าสภาพที่น้องนอนอยู่เนี่ยลักษณะท่าทางกายภาพเนี่ยมันนอนแบบมันผิดวิสัยอ่ะแต่ทำไมลุงถึงพูดคำนึงว่าน้องเนี่ยน่าจะขาดอาหารสารอาหารตาย
ผมคิดว่า คนบ้านกกอกไม่มีพฤติกรรมแบบนั้นนะครับ ไม่น่าจะมีคนที่มีพฤติกรรมลักษณะ ทำกับเด็กแบบลักษณะข่มขืนนะผมก็เลยไม่สงสัยครับว่าน้องจะต้องโดนข่มขืนก็เลยไม่ได้คิดเรื่องนั้นครับ เพราะภาพที่ผมเป็นหลานผมครั้งแรกอ่ะอวัยวะเพศเขานะมันจะช้ำมากที่ผมเป็นหลานผมครั้งแรกอ่ะอวัยวะเพศเขานะมันจะช้ำมาก
ลักษณะท่าทางกายภาพเนี่ยมันนอนแบบมันผิดวิสัยอ่ะแต่ทำไมลุงถึงพูดคำนึงว่าน้องเนี่ยน่าจะขาดอาหารสารอาหารตาย
Amogus.
เชื่อว่ามีคนกระทำน้องใช่ไหมพี่ตอนนี้
ไม่
น้องไม่น่าจะเดินมาถึงเนาะ
คาดว่าเขาคงอาจจะหมดอาหารที่จะให้กินแล้ว คาดว่าเขาคงอาจจะหมดอาหารที่จะให้กินแล้ว
น่าจะขาดอาหารสารอาหารตาย
ผมคิดว่า คนบ้านกกอกไม่มีพฤติกรรมแบบนั้นนะครับ ไม่น่าจะมีคนที่มีพฤติกรรมลักษณะ ทำกับเด็กแบบลักษณะข่มขืนนะผมก็เลยไม่สงสัยครับว่าน้องจะต้องโดนข่มขืนก็เลยไม่ได้คิดเรื่องนั้นครับ เพราะภาพที่ผมเป็นหลานผมครั้งแรกอ่ะอวัยวะเพศเขานะมันจะช้ำมาก แต่ทาง